ค่ะยินดี <coughs> ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เรามาถึง <coughs> โรงเรียน บ้านสรศรีแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงที่โรงเรียนแล้ว พอดีมีประชุมอสมและคณะครูจัดผ้าป่าเนาะเดี๋ยวเรารอสักครู่ก่อนนะคะ
ผ้าแสลมได้มาจากคุณพี่วิชัยแล้วเนาะต้องขอขอบคุณคุณพี่วิชัยที่ให้ความอนุเคราะห์ผ้าแสลมนะครับเนาะในส่วนของแอร์ผมกำลังประสานกับเจ้าภาพกันอยู่ ครับน่าจะชัดเจนหรือไม่ชัดเจนน่าจะได้อยู่แล้วครับคิดว่านะ ก็คือเห็นใจทั้งคุณครูและนักเรียนนะครับเนาะทั้งให้ลูกหลานเขา มีนะครับ แต่จะพยายามนะครับแต่ค่าไฟก็ต้อง อาจจะแบกค่าไฟนิดนึง แต่เขาจะคอยหาข้อสรุปอีกทีนึงนะครับเนาะในส่วนครับท่านอาจารย์มีเรื่องอะไรจะเสนอไหมครับหรือยังไง เรียนเชิญครับ อาจารย์พี่ไตเกษียณอาจารย์เอาหมอลำใช่ไหม
จ้างนะ ใครจะจ้างให้ 350,000นะจ้างไหมล่ะ มันมี FC มีของท่านลุงพลเด้คือป้าแตนเด้ เออเนาะเป็นครูข้าราชการก็ ใช่ไหมแต่ละเดือนก็ไปก็คือคิดนั่งคิดอยู่ก็ว่า ลูกเราด้วยนะครับ แล้วก็เสนอเนี่ยขอเสนอแต่ว่าเราจะทำยังไงหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับขอ ความคิดเห็นจากผู้ปกครองว่าดีไหม นะครับผู้ปกครองเรา ลูกศิษย์ ลูกหาเก่าๆตั้งแต่มาตั้งนี้ตั้งแต่สงสัยตั้งแต่คุณครูไตยังไม่มาได้นี่ ตั้งแต่คุณครูเสริมศักดิ์เข้ามาตั้งแต่ก็ไม่รู้นะใช่ไหมตั้งแต่ ผู้ใหญ่คุณครูสมหมายคุณครูไทยรัฐใช่ไหม ใช่เนี่ยนะครับ นะว่าน่าจะเปลี่ยนแปลงหรือยัง <laughs> เนาะน่าจะเปลี่ยนแปลงได้แล้วนะครับก็คือ ช่วยกันนะครับก็คือบอกไว้เฉยๆนะครับสร้างคิดมิติใหม่ซะก่อน ให้พวกเราคิดนะครับเพราะฉะนั้นขอฝาก นะครับเสนอไว้นะครับเสนอไว้นะครับผมขอบคุณครับ
ท่านใดมีอะไรไหมครับ อาทม มาคุยเรื่องหมอลำซิ่งกันหน่อยนี่ว่าไงนี่ ปรึกษาอยู่เนาะ ให้ท่านผอขอบคุณที่
ครับ ครับในนามของโรงเรียนบ้านสรศรีนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการสถานศึกษาท่านผู้นำชุมชนนะครับทุกๆท่านนะครับที่ มีความรักมีความปรารถนาดีกับลูกๆนักเรียนของเรานะครับในการที่จะจัดงานในครั้งนี้ครับผมในนามของโรงเรียนเราก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงณที่นี้ครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษนะครับที่ทางคณะของ FC ของน้องนิตยาและก็ทีมงานของท่านลุงพลท่านป้าแตนก็ได้มาให้ความอนุเคราะห์มอบอาหารกลางวันให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะครับ ผมอยากขอเชิญชวนทุกท่าน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน FC หน่อยครับ ลุงพลกับป้าแตนครับขอบพระคุณทุกท่านครับผม
ขออนุญาตลุงพล พูดกับคณะกรรมการสถานศึกษานิดนึงพี่ลุงมามีความรู้สึกยังไงที่มาร่วม เรียนเชิญครับลุงพลเรียนเชิญครับมาครับ
มาทำโรงทานครับผู้ใหญ่
ไม่เป็นไรครับมาพูดสักนิดนึงครับ ครับเอานิดนึงครับนิดนึง
ครับ กับเรียนท่านผอ.นะครับแล้วก็คณะครูทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับบ้าน สรศรีนะครับหมู่8ผู้ใหญ่ นะครับวันนี้ก็ ลุงพลป้าแตนก็จะมาทำโรงทานให้กับเด็กๆนะครับได้ทาน ก๋วยเตี๋ยวนะครับสูตรของลุงพลเองนะครับซึ่งตั้งใจทำให้เด็กๆได้ทานกันวันนี้นะครับก็ประมาณ80ถ้วยน่าจะได้นะ ก็ ดีใจครับที่ได้มีโอกาสนะมา ดูนะครับสถานที่การศึกษาของบ้านสรศรีนะครับซึ่งเป็น โรงเรียนที่กำลังจะพัฒนา นะครับก็มาเห็น แนวความคิดนะครับที่อยากจะ ต่อเติมแล้วก็ส่งเสริมในการที่จะทำให้โรงเรียนนะครับสถานการศึกษาเนี่ย มันน่าที่จะเข้าเรียนเนาะท่านผอ.ซึ่ง ก็เห็นหลายจุดนะครับที่ควรจะเร่งต้องทำเนาะ ก็ได้พูดคุยกับพี่นิดเบื้องต้นว่าอยากจะเชิญชวนนะครับจิตอาสาที่เป็นผู้นำของชุมชนจริงๆนะครับได้ลงมือทำ นะช่วยกันช่วยท่านผอ.ช่วยคุณครูต่างๆนะครับเพื่อที่จะ นำเด็กนักเรียนที่เป็นลูกหลานของพวกเรานะครับได้มีโอกาสได้ เรียน ที่บ้านเกิดนะไม่ต้องเดินทางไปไกล อย่างของผมเนี่ยเดินทางไปที่โรงเรียนมัธยมวานอนนะครับใช้เวลาเดินทาง40 กิโลไปกลับนะซึ่งเป็นระยะทางที่ไกลมากนะครับถ้าพัฒนาโรงเรียนได้ ถึงขั้นจบม.ปลายได้ยิ่งดีนะครับนะก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าโรงเรียนสรศรีน่าจะมีการพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับซึ่งก็ได้ผอ.นะครับผู้ที่ มีความสามารถในการพัฒนานะครับแล้วก็ เชิญชวนนะผู้นำทุกด้านนะครับที่จะเข้ามาร่วมพัฒนานะก็มีผู้ใหญ่วณิชนะครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่นักพัฒนาที่นะครับเล็งเห็นความสำคัญของทางโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็ คงจะพูดอะไรได้ไม่เยอะนะเพราะว่ารบกวนเวลาของ คณะกรรมการนะครับแล้วก็ท่านผอ.นะครับก็อยากจะทำ ภารกิจให้เสร็จแล้วก็จะ หาโอกาสเข้ามาพูดคุยกับท่านผอ.แล้วก็ผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับในการที่จะ พัฒนาโรงเรียนนะครับซึ่งผมก็ตั้งใจอยู่แล้วปีนี้ว่า ต่อไปเราจะเน้นทำมาที่โรงเรียนแล้วก็หมู่บ้านนะครับเพราะว่า ตอนที่ย้ายมาอยู่ใหม่ๆเราได้มีโอกาสไปช่วยวัดต่างๆมาก็บ้าง พอสมควรแล้วเนาะ ก็อยากจะพัฒนามาที่โรงเรียนบ้างนะครับก็ยัง เล็งเห็นความสำคัญเนาะ ครั้งก่อนท่านผอ.ขอเครื่องเสียง แต่มาครั้งนี้ได้เครื่องเสียงใหม่แล้ว
อ๋อนี่ของไอ้คุณครูครับไม่ใช่ของโรงเรียนนะครับครับ
อ๋อเช่าคุณครูเช่ามาแล้วครับ
ครับ ใช่ครับ
คุณครูให้เช่าแล้วครับ อ๋อเช่าของคุณครูมาโอ้นึกว่าได้ของใหม่
ยังไงก็ยังอยากได้อยู่นะครับ
ครับผม เดี๋ยวก็จะ ได้เร่งดำเนินการในส่วนที่มันจำเป็นเนาะก็กราบเรียนท่านผอ.ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ไม่อยากรบกวนเวลามีค่าของ ท่านผอ.นะครับท่านก็ คงจะมีภารกิจที่จะต้องประสานงานกับคุณครูแล้วก็ผู้นำชุมชน แล้วก็ คณะกรรมการทุกท่านนะครับวันนี้ยินดีครับก็อย่าลืมมาทานก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับนามื้อเที่ยงนะครับใส่เต็มที่วันนี้นะครับขอบคุณผู้ใหญ่วันนี้นะครับที่ให้โอกาสได้มาพูดคุยพบปะพูดคุยกับชาวบ้านสรศรีนะครับครับขอบพระคุณครับ
ท่าน ประจำนะครับท่านมาประจำนะครับโรงเรียนสรศรีนะครับช่วยเหลือทุกอย่างนะครับที่ขาดตกบกพร่องอะไรต่างๆนะครับท่านก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณ ท่านนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้ประชุมกันมานะครับก็คงครบทุกวาระนะครับ ก็คงไม่มีผู้ใดนะครับเสนออีกมีไหมครับในวาระอื่นๆถ้าไม่มีผมจะปิดนะครับ ก็คงครบทุกวาระนะครับวันนี้นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการสถานศึกษานะครับผู้ปกครองนะครับผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับทุกท่านนะครับก็คงได้เวลานะครับฉะนั้นผมขอปิดการประชุมนะครับขอบคุณครับ
นักเรียนออกมากี่ ครับ
แม่สวัสดีครับแม่
โอ้โหเรียกแม่เลย
ประชุมอะไรกันวันนี้ ประชุมพัฒนาส่วนไหนกัน
อายุสั้นปีหลายปีวะ
ทำ ทำ
มันเป็นน้องเลยน่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
บอกก็คือก็อยากจะทำมาที่โรงเรียนบ้างเพราะว่า เราทำไปที่วัดมาหลายปีแล้ว 4-5 ปีแล้วทำไปวัดก็ ยังขาด อีกเยอะครับแต่ว่าโครงสร้างที่มันเป็นเหล็กแล้วมันก็ดีไป อย่างที่วัดผมไปทำในส่วนใหญ่มันเป็นวัดที่ มันชำรุดแล้ว ศาสนสถานมันชำรุดหมดผมก็ต้องเร่งไปทำตรงนี้ที่นี้ก็เลย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้
มีแนวความคิดว่าอยากจะให้ FC ได้มาทำเกี่ยวกับโรงเรียนบ้างกับหมู่บ้านบ้างเพราะว่าจะดึงเอา ศักยภาพของผู้นำชุมชนนะเนาะที่เป็นผู้นำก็หมายถึงว่าผู้นำครอบครัวนั่นแหละ ได้ลงมาลงมือทำช่วยกัน ถ้าเราจะมัวแต่รอผู้รับเหมายังไม่ไหวหรอกเพราะผู้รับเหมาเดี๋ยวนี้มันเขาจะ
รองบประมาณจากโดยรัฐบาลก็ไม่ได้นะ
ใช่ คือผู้รับเหมาส่วนใหญ่เขาจะไปรับงานใหญ่ๆที่งานเล็กๆต่อเติมเล็กๆน้อยๆบางทีเขาไม่รับไงครับเขาไม่รับถ้าเกิดว่า
อืม ใช่ครับเขาไม่อยากรับครับ
ถ้าแบบ รับเหมางานเล็กๆเขาจะเลี่ยงไงเขาจะไปเอางานใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ดึงพวก ผู้นำชุมชนที่เป็นผู้นำครอบครัวที่เขามีจิตอาสามากๆได้ออกมาทำช่วยกัน ผมว่ามันน่าจะดีกว่าที่เราจะต้องไปรอ ผู้รับเหมาเนาะอันนี้เป็นแนวความคิดนะครับไม่ใช่ว่า มันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าไม่มีความสามัคคีมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ครับ
ว่าจะพอหรือว่าผมคนเดียวก็
ใช่ครับ
ทุกคนต้องร่วมกันจริงๆนะ
มัน ต้องเปิดใจผู้นำชาวบ้านผู้นำครอบครัวที่เขาสามารถเสียสละเวลา สัก 2-3 วันมาช่วยกันอย่างเงี้ยเราทำกับข้าวอะไรเลี้ยงเขาให้เขาอิ่มท้องอิ่มอะไรก็ แล้วก็ใช้พละกำลังที่เขามีนะแล้วก็
เชื่อ
ครับ
แบบกับท่านผู้ใหญ่ครับอย่างที่ท่านที่วัดก็ใช้วิธีการอย่างที่ท่าน
มันต้องเป็นอย่างนั้นครับทุกวันนี้
ลุงว่านะครับใช้วิธีการต่อแรง
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะลูกแขกเหรอครับนะครับ
เราต้องจิตอาสาลงไปช่วยกัน
ครับเป็นจิตอาสาครับไปช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
ที่วัดของท่านผู้ใหญ่ก็ทำมาสำเร็จแล้วนะเทพื้นเทอะไรของที่วัดนะครับก็ใช้วิธีการเนี่ยครับ
ได้ลอง ไปช่วย
<laughs> ครับผม
แต่ก็ขอฝากงานลุงจิมมี่กับป้าแตนนะครับ
ก็เหมือนกับที่วัดดอนสวรรค์เหมือนกัน
ครับ
เราได้งบมาทำถนน